อืมสวัสดีน้องๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการดูรหัส Google ของเรานะครับ ผม นี่เลยนี่นี่นี่ นี่นะครับผมคือรหัส Google เนี่ยเนี่ย Google ที่เป็นรูปตัวจีเนี่ย นะครับ ผมจะมาสอนการดูรหัส Google ของเรานะครับทำง่ายๆนะครับ แค่กดไปที่การตั้งค่านะครับ แล้ว <coughs> โอ้ยคอเป็นไรเนี่ย คอผมเป็นไรเนี่ย กี้พูดผิดนะ นะครับ แล้วก็ มาค้นหาคำว่า Google นะครับผม นี่นี่นี่ ส่วนโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ก็คือรุ่น vivo นะครับผมนะมันจะของผมเขียนคำว่า Google นะครับผมนะให้น้องๆครับมากดเข้าไปเลยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับมันจะมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม และไอ้น้องๆมาขันตัวตรงนี้ครับ นี่ครับก็คือรหัส Google ของเรานะครับดี ดูดูดู โอ้ย เนี่ยครับคือรหัส Google ของผมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ แล้ว เนี่ยเราสามารถเห็นแล้วเนี่ยเราสามารถเห็นได้แล้วนะ ดูดิ คือรหัสของเรานะ และพอกดเข้าไปนะครับ เนี่ยมันจะให้เราป้อนรหัสนะครับผม เนี่ยมันจะมีให้เราใส่รหัสนะครับผม นะมันจะให้เราป้อนรหัสที่เพื่อทำการใส่มันนะครับ ถ้าคุณกด กดลืมรหัสเนี่ย นะแล้วคุณก็ สามารถเอารหัสหลักเนี่ยมามาใส่ได้เลยนะครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยมันจะให้เราป้อนรหัสนะครับผมดู เราสามารถเอารหัสหลักมาใส่นะครับถ้าเรากด ลืมรหัสนะครับผม อ่า เป็นไงกันบ้างครับชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วห้าม เอา อีเมลผมห้ามลอกอีเมลผมไปนะโอเคป่ะเมื่อกี้เห็นแต่สองตาเลยไม่ได้ ไม่ได้เซ็นเซอร์ไว้นะขอขอโทษที ผมก็ขอโทษที่ลงคลิปนานนะครับผม โอเคลงคลิปนานอีกแล้วเนาะ